ชาวสยามคือผู้สร้างนครวัดนครธม ปรากฏอยู่ในเอกสารของจีนสมัยราชวงศ์หยวนที่ได้ส่งราชทูตมายังอาณาจักรเจนละเมืองนครธม ที่รู้จักกันในนามว่าบันทึกโจต้ากวน ได้พรรณนาเอาไว้มีใจความบางส่วนว่า
ช่วงเวลานั้นผู้คนนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างแพร่หลาย กษัตริย์คือราชบุตรเขยเป็นชาวเสียนและเป็นญาติกับชาวพิมายละโว ชาวเสียนได้เข้ามาอยู่ในพระนครนี้เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นปกครอง ขุนนางและทหาร ชาวพื้นเมืองไม่เลี้ยงไหมปลูกหม่อน ไม่มีความรู้ในการทอผ้าชั้นสูง ต่างจากชาวเสียนที่ทอผ้าทำเครื่องนุ่งห่มได้อย่างปราณีตงดงาม และมีอารยธรรมที่สืบต่อมากันยาวนาน แรงงานส่วนใหญ่นั้นเป็นทาสได้มาจากชนเผ่าพื้นเมืองจากทางตอนใต้ชายฝั่งทะเล มีวิถีชีวิตแบบคนป่าจึงจับมาเป็นทาสรวมกับเชลยชาวจาม ข้อสังเกต ชาวทาสจะมีผิวคล้ำดำ ต่างจากชนชั้นสูงที่มีผิวขาวดำหยก พวกนี้ไม่นิยมจะมีความสัมพันธ์ทางการสืบพันธุ์ เพราะถือว่าเป็นที่น่ารังเกียจยิ่งกว่าการแบ่งชนชั้นวรรณะเสียอีก จึงสามารถแยกเชื้อชาติออกได้อย่างชัดเจน เดิมชนชั้นปกครองมาจากราชวงศ์ทางใต้ของอินเดีย ที่มาตั้งถิ่นฐานใหม่ในแถบลุ่มแม่น้ำทะเลสาบอันอุดมสมบูรณ์นี้ เมื่อแรกเดิมต่างสู้รบกับชาวเสียน ต่อมาจึงเลิกรบกัน แล้วเกี่ยวดองเป็นญาติกันอย่างแน่นแฟ้น ร่วมกันสร้างอาณาจักร สร้างปราสาทอันใหญ่โต สืบต่อมาหลายรัชกาล